สวัสดีค่ะ พี่เล็กมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาคุยกันเลยนะคะ ศูนย์รับบริจาคเลือดสุนัขแมว ศูนย์รับบริจาคเลือดนะคะ โรงพยาบาลสัตว์นะคะไอเวทปัจจุบันพบปัญหาสัตว์นะคะ ป่วยวิกฤตมากมาย เช่น อุบัติเหตุที่เสียเลือดมาก การผ่าตัดใหญ่ที่เสียเลือดมาก หรือโรคพยาธิเม็ดเลือดที่รุนแรงที่จำเป็นนะคะ ต้องได้รับการถ่ายเลือดอย่างฉุกเฉิน เพื่อที่จะสามารถมีชีวิตต่อไปได้ แต่เจ้าของสัตว์ป่วยเหล่านั้นไม่รู้ว่าจะไปหาเลือดมาจากที่ไหน ติดต่ออย่างไร ต้องใช้เลือดเท่าไหร่ ทางโรงพยาบาลสัตว์นะคะไอเวทจึงก่อตั้งนะคะหน่วยธนาคารเลือดเพื่อเป็นตัวกลางนะคะ ประสานงานและรับบริจาคเลือด ดำเนินการถ่ายเลือด ดูแลหลังการถ่ายเลือด พร้อมรับสมัครสมาชิกสุนัขและแมวเข้าโครงการ หากทางโรงพยาบาลสัตว์นะคะ ต้องการเลือดนะคะ ก็สามารถที่จะมาติดต่อได้นะคะ เป็นตัวกลางประสานงานแล้วก็รับบริจาคเลือดดำเนินการถ่ายเลือดค่ะ ดูแลหลังการถ่ายเลือดพร้อมรับสมัครสมาชิกนะคะ สุนัขและแมวเข้าโครงการ หากทางโรงพยาบาลสัตว์นะคะ ต้องการใช้เลือดจะติดต่อไปยังเจ้าของสัตว์นะคะ เลี้ยงเพื่อขอรับสุนัขหรือแมวที่ลงชื่อสมัครไว้นะคะ มาบริจาคเลือดได้ทันท่วงที เลือดที่เก็บมาไว้นะคะ เอาไปทำอะไรได้บ้างค่ะ โดยปกตินะคะ เลือดจะประกอบด้วยองค์ประกอบนะคะ หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด น้ำเลือด โปรตีนในเลือด รวมถึงปัจจัยการแข็งตัวนะคะ ของเลือดอีกหลายชนิด ซึ่งในการป่วยของสุนัขแต่ละตัวก็จะมีความต้องการองค์ประกอบเหล่านี้แตกต่างกันไปค่ะ เช่น ถ้ามีปัญหาโลหิตจาง อาจจะต้องการนะคะ แค่เม็ดเลือดแดงค่ะ นะคะ แต่ถ้าสมมติว่า มีหลายโรคเลยใช่ไหมคะ มีองค์ประกอบหลายอย่าง เช่นเป็นโลหิตจางก็ต้องการแค่เม็ดเลือดแดงค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าโปรตีนต่ำนะคะ ก็ต้องการแค่โปรตีนในเลือดค่ะ เป็นต้นค่ะ ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าเลือดจากสุนัขแข็งแรง1ตัว ก็จะสามารถแบ่งเป็นองค์ประกอบต่างๆนะคะ ไว้ช่วยสุนัขป่วยได้อีกหลายชีวิต ดังนั้นการพาสุนัขมาบริจาคเลือด1ครั้ง จึงถือเป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งที่มีคุณค่าและได้ประโยชน์อย่างสุดๆเลยนะคะ สูงสุดค่ะ ร่วมกันบริจาคมาเลยได้นะคะ คุณสมบัติของสุนัขที่บริจาคเลือดได้นะคะ 1 ค่ะ อายุระหว่าง 1-7 ปี สุขภาพสมบูรณ์ แข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัวค่ะ 2. สุนัขต้องมีน้ำหนักตัว 17 กิโลขึ้นไปนะคะ แมวนะคะ ต้องมีน้ำหนักตัว 4 กิโลกรัมขึ้นไปค่ะ 3. ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคประจำปีนะคะ ป้องกันเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจต่อเนื่องค่ะ 4. ไม่เคยได้รับการถ่ายเลือดมาก่อนนะคะ 5 ค่ะ ไม่มีประวัติเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ในช่วง 3 เดือนก่อนที่จะมานะคะ มาให้เลือดนะคะ 6 ค่ะ ไม่มีบาดแผลหรือเป็นโรคผิวหนังค่ะ 7 หากเป็นเพศเมียนะคะ ไม่ควรนะคะอยู่ในช่วงที่เป็นสัตว์ตั้งครรภ์หรือให้นมลูกค่ะ 8 ค่ะ ต้องไม่รับประทานยาใดๆในช่วง 2 สัปดาห์ก่อนหน้าค่ะ 9 มีลักษณะนิสัยที่เป็นมิตร เจ้าของสามารถควบคุมได้ค่ะ 10 สุนัขหรือแมวที่เคยบริจาคเลือดก่อนหน้านี้มาแล้ว ระยะห่างในการบริจาคเลือดไม่ควรต่ำกว่า 3 เดือน กรณีบริจาคเลือดแบบระบุตัวรับที่เป็นสุนัขป่วยน้ำหนัก 20 กิโลกรัมนะคะ ขึ้นไป สุนัขที่บริจาคต้องมีน้ำหนักนะคะ ตัวมากกว่าสุนัขป่วยค่ะ สุนัขสายพันธุ์เล็กทุกชนิด สุนัขพันธุ์หน้าสั้น สุนัขน้ำหนักเกินมาตรฐาน ไม่เหมาะสำหรับเป็นผู้บริจาคเลือดค่ะ สิ่งที่นะคะ โดเนอร์นะคะ จะได้รับการบริจาคเลือดนะคะ 1. ตรวจสุขภาพฟรีชุดใหญ่ถือเป็นการคัดกรองโรค ถ้าสุนัขเราป่วยจะได้การรักษาตั้งแต่อาการยังไม่รุนแรงนะคะ เพราะสุนัขที่บางตัวดูภายนอกนะคะ ดูแข็งแรง อาจเริ่มมีภาวะป่วยแอบแฝงก็ได้นะคะ บางที่นะคะ สัตวแพทย์ก็จะตรวจ CBC นะคะ BP นะคะ Snap 4DX นะคะ ALT นะคะ แล้วก็ CRE นะคะ T ค่ะ GLU นะคะ 2 ค่ะ ยาบำรุงเลือดนะคะ หลังจากการเก็บเลือดเรียบร้อยนะคะ 3 ค่ะ บัตรประจำตัวนะคะ ผู้บริจาคเลือดนะคะ 4 ค่ะ ให้ครบ 3 ครั้งนะคะ วัคซีน 6 นะคะ โรคค่ะ บวกถ่ายพยาธิบวก IVM นะคะ บวกเหรียญกล้าหาญนะคะ มีการให้เหรียญกล้าหาญด้วยนะคะ 5 ค่ะ ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวนะคะ สุนัขหลังบริจาคเลือดมีการสร้างนะคะ เซลล์ใหม่ ผิวดูเปล่งปลั่งมากขึ้นค่ะ 6 นะคะ เป็นการทำบุญนะคะ ช่วยเสริมดวงชะตาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนด้วยกันนะคะ ถือเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะไม่ใช่สุนัขหรือแมวทุกตัวที่สามารถจะบริจาคได้ ต้องเป็นสัตว์ที่มีคุณสมบัติเท่านั้นนะคะ ถึงจะบริจาคได้ค่ะ ต่อไปนะคะ การบริจาคเลือดในแมวค่ะ ทราบหรือไม่นอกจากน้องหมาที่สามารถบริจาคเลือดได้แล้วนั้นน่ะ น้องแมวเองก็สามารถบริจาคเลือดได้เช่นกันนะคะ แต่ข้อจำกัดในการบริจาคเลือดของน้องแมวนั้นนะคะ จะมากกว่าน้องหมาคือเลือดของแมวเนี่ยค่ะ ไม่สามารถเก็บเป็นสต็อกเลือดในธนาคารเลือดได้ค่ะ เพราะเม็ดเลือดแดงของแมวนะคะ จะแตกและไม่สามารถนะคะเอาไปใช้ได้ การบริจาคเลือดในแมวจึงมีความยุ่งยากกว่านะคะ คือต้องเก็บเลือดสดนะคะ จากตัวผู้นะคะ ตัวให้อะค่ะนะคะ แล้วก็ทำการถ่ายให้กับตัวรับนะคะ โดยนะคะ ผู้รับนะคะ โดยทันทีค่ะ ซึ่งแมวที่ป่วยนั้นมักจะอยู่ในภาวะวิกฤต ต้องการถ่ายเลือดโดยด่วน แต่กว่าจะติดต่อนะคะ หาแมวที่มาเป็นผู้บริจาคได้นะคะ กว่าจะทำการตรวจเลือดนะคะ ตรวจสุขภาพของผู้ที่จะบริจาค หรือการตรวจความเข้ากันได้ของเลือดนะคะ อาจทำให้น้องแมวที่มารอรับบริจาคเลือดนั้นค่ะ อาจจะเสียชีวิตไปก่อนก็ได้ค่ะ ดังนั้นทางโรงพยาบาลสัตว์นะคะ ก็จะทำโครงการบริจาคเลือดในแมวโดยให้แมวที่ประสงค์จะบริจาคเลือดนั้นนะคะ ลงรายชื่อนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่สามารถติดต่อเอาไว้เพื่อกรณีฉุกเฉินที่ต้องการรับบริจาคเลือดจะได้ทำการติดต่อโดยทันทีนะคะ โดยลดระยะเวลาที่ต้องการที่จะหาตัวคนผู้ ให้เลือดนะคะ และเพิ่มโอกาสการรอดนะคะ ชีวิตของน้องแมวที่ป่วยมากขึ้นได้นะคะ คุณสมบัตินะคะของแมวที่จะบริจาคเลือดได้นะคะ 1 ค่ะ แมวสุขภาพดีอายุ 1-7 ปีค่ะ น้ำหนัก 4 กิโลกรัมขึ้นไปไม่จำกัดเพศค่ะ 2 ค่ะ ทำวัคซีนนะคะ ครบถ้วนและต่อเนื่องทั้งหัดหวัดแมวนะคะ ลิวคีเมีย พิษสุนัขบ้าหรือว่าวัคซีนอื่นๆนะคะ จะต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ 3 ค่ะ ถ่ายพยาธิและป้องกันเห็บหมัดโดยประจำนะคะ 4 ค่ะ ไม่เคยได้รับการผ่าตัดใหญ่ในรอบ 3-6 เดือนค่ะ น้องแมวนะคะ แบ่งกรุ๊ปเลือดออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ A ค่ะ เป็นกรุ๊ปที่พบได้มากที่สุดโดยเฉพาะแมวไทยค่ะ B ค่ะ มักพบในแมวสายพันธุ์ต่างประเทศนะคะ แต่มีรายงานว่าแมวสายพันธุ์ต่างประเทศโดยเฉพาะเปอร์เซียที่เลี้ยงในประเทศไทยก็มักจะพบเป็นกรุ๊ป A นะคะ A ต่อไปจะเป็นเลือดกรุ๊ป AB นะคะ เป็นกรุ๊ปที่มีน้อยมากในทุกสายพันธุ์ไม่ถึง 1% ค่ะ ดังนั้นถ้าไม่กังวลว่าแมวสายพันธุ์ต่างประเทศต้องให้เลือดกับสายพันธุ์ต่างประเทศด้วยกันเท่านั้น เพราะอย่างไรก็ดีก่อนการให้เลือดทุกครั้งจำเป็นนะคะ ต้องทำการตรวจหาความเข้ากันได้ของเลือดก่อนนะคะ ก่อนทุกครั้งค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็น เป็นยังไงบ้างคะแมวนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่เล็กจะพูดถึงสิทธิพิเศษของสมาชิกผู้บริจาคเลือดนะครับกับโรงพยาบาลสัตว์ไอเวทนะคะ 1 ค่ะ ตรวจสุขภาพฟรีนะคะ 10 อย่างค่ะ 2 ตรวจเลือดนะคะ จะเป็นค่าตับแล้วก็ไตนะคะ ทุก 3 เดือนค่ะ จะเป็น CBC นะคะ บวกบัตรนะคะ 3 เดือนค่ะนะคะ ทุก 3 เดือนค่ะ 3 ค่ะ สิทธิ์ป้องกันพยาธิหนอนหัวใจทุก 2 เดือนฟรีค่ะ 4 ค่ะ รับยาบำรุงฟรีทุกครั้งที่มีการบริจาคเลือดค่ะ 5 ค่ะ นอกจากนี้บริจาคครบ 4 ครั้งนะคะ สิทธิ์ วัคซีนประจำปีแล้วก็ถ่ายเลือด พยาธินะคะ สัตว์เจ็บป่วยฉุกเฉินหรือต้องการผ่าตัดในบางครั้งก็มีความต้องการเลือดนะคะ อย่างเร่งด่วนไม่ต่างจากคน เพราะน่าเสียดายที่หลายครั้งก็ได้ค่ะ เลือดไม่ทันความต้องการอย่างเร่งด่วนค่ะ ด้วยเหตุนี้ทางโรงพยาบาลนะคะ ก็จึงเกิดนะคะ วันที่สัตว์เลี้ยงของคุณนะคะ ก็คือการบริจาคเลือดนะคะ iVet Donor Day นะคะ วันที่สัตว์เลี้ยงของคุณจะได้เป็นฮีโร่เป็นวันที่เราจะนำสัตว์เลี้ยงมาบริจาคเลือดนะคะ เพื่อต่อชีวิตให้กับเพื่อนสัตว์เลี้ยงที่จำเป็นต้องการได้ใช้ท่วงทีค่ะ นอกจากสัตว์เลี้ยงและคุณจะได้ทำบุญด้วยการบริจาคเลือดแล้วนะคะ ทางโรงพยาบาลสัตว์ไอเวทยังมอบสิทธิพิเศษให้กับสัตว์เลี้ยงของคุณนะคะฮีโร่ของเรานะคะ สิ่งที่ผู้บริจาคเลือดจะได้รับนะคะ จะเป็นตรวจสุขภาพทั่วไปฟังปอดหัวใจบวกวัดอุณหภูมิแล้วก็ความดันตรวจเลือดความสมบูรณ์ของเลือดนะคะโรคพยาธิเม็ดเลือดนะคะ การทำงานของตับและไตการบริจาคครบ 3 ครั้งได้รับวัคซีนประจำปี ป้องกันเห็บหมัดค่ะพยาธิหนอนหัวใจแล้วก็ถ่ายพยาธิรับเหรียญนะคะ ที่ระลึกเพื่อบริจาคครั้งที่1นะเป็นเหรียญทองแดงนะคะ ครั้งที่10นะคะ เป็นเหรียญเงินครั้งที่20เป็นเหรียญทองค่ะนะคะ เหรียญอันนี้นะคะเป็นที่ระลึกจากมูลนิธินะคะศาสตราจารย์ดร.จักรพิชิต ณรงค์สงครามนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ยังไงก็ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเอาไปแชร์ได้แล้วก็เป็นกำลังใจพี่เล็กได้นะคะโดยการกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่เล็กด้วยนะคะพี่เล็กจะทำคลิปนะคะวันละ2คลิปนะคะเช้าค่ะ 9:30 นนะคะแล้วก็บ่ายค่ะ 3:15 นนะคะพี่เล็กจะทำคลิปทุกวันเลยค่ะไม่มีวันหยุดเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ <laughs> เหนื่อยเหมือนกันค่ะทำวันละ2คลิปนะคะ ติดต่อพี่เล็กได้4ช่องทางนะคะ ในเพจ Facebook นะคะ Instagram ค่ะ Twitter ค่ะ แล้วก็ที่สะดวกที่สุดนี่ก็จะเป็น LINE นะคะ LINE แอดนะคะ เป็น LINE แอด @sp888 นะคะ ยิง QR code ได้ด้านล่างขวามือนะคะ สแกน QR code แล้วก็เข้ามาคุยหรือมาสอบถามกันได้ค่ะ หรือไม่ก็สอบถามเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ